ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 22 ฉบับพิเศษ เวอร์ชั่นภาษาไทย ที่รอคอยกันมานานหลายเดือน ได้วางจำหน่ายในไทยแล้วครับ ชุดที่พี่ดีโอซื้อจะเป็นชุดพิเศษ ที่มาพร้อมของแถมพิเศษที่มีเฉพาะแฟนๆชาวไทย ที่สั่ง pre-order มาล่วงหน้า สติกเกอร์มินิเนซึโกะขนาด A5 มินิเนซึโกะ 9 แบบ น่ารักมากเลยครับ มาเริ่มแกะกันครับ ในตัวแพ็กเกจจะแยกเป็น 3 ส่วน ตัวหนังสือเล่ม 22 หนังสือเล่มพิเศษ เอกสารเนื้อหาเสริมภาคผนวก และแพ็กเกจชุดเข็มกลัด 8 ชิ้นในกล่องสวยงาม ตัวหนังสือเล่มที่ 22 ตอน โชคชะตาเวียนมาบรรจบ ปกคิมุสุจิมุซันร่างอสูร ปกในจะเป็นรูปเนซึโกะร่างอสูรและร่างมนุษย์ เนื้อหาก็จะอยู่ในช่วงการต่อสู้กับมุซันโค้งสุดท้ายแล้ว ไม่ spoil นะครับ แต่ขอบอกว่าเล่มนี้แอคชั่นมันสุดๆ มาดูหนังสือเล่มแถมกัน เอกสารรายงานฉบับพิเศษกลุ่มพิฆาตอสูรเป็นเนื้อหาที่เคยลงในจัมป์กิก้าปี 2017 เล่ม 3 และแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม ด้านในจะมีประวัติตัวละคร พจนานุกรม รายละเอียดภาคล่างของอาจารย์โกโทเกะตอนที่ 40 ฉากสู้กับลุย การใช้ฮิโนคามิคางุระครั้งแรก และรวมภาพเปิดตอนที่เคยลงในนิตยสารโชเนนจัมป์สุดท้าย ชุดของแถมเข็มกลัด 8 ชิ้น กล่องแพ็กเกจทำออกมาได้สวยมาก ปกหน้าแรกรวมเสาหลักและผู้ใช้ปราณตะวัน ทันจิโร่และโยริอิจิ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นรายละเอียดเข็มกลัดและคำเตือนต่างๆ มาดูด้านในกัน จะเป็นกระดาษลังหนา ป้องกันตัวเข็มกลัดอย่างดี แกะเทปและมาดูตัวเข็มกลัดกัน ชุดแรกจะเป็นเข็มกลัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 65 มิลลิเมตร มี 2 ชิ้น ลายเดียวกับปกกล่อง และลายศึกสุดท้ายกับมุซัน ชุดที่ 2 จะเป็นเข็มกลัดขนาดเล็ก เส้นผ่าศูนย์กลาง 38 มิลลิเมตร มี 6 ชิ้น ลายตัวละคร 1. คามาโดะ ทันจิโร่ 2. คามาโดะ เนซึโกะ 3. อางาซึมะ เซนิสึ 4. ฮาชิบิระ อิโนะสุเกะ 5. โทมิโอกะ กิยู 6. เรนโงคุเคียวจูโร่ งานทำออกมาได้ดีมากเลยครับ แฟนๆดาบพิฆาตอสูรพี่ดีโอแนะนำเลย ห้ามพลาดงานนี้คุ้มค่าจริงๆ ถ้าชอบคลิปพี่ดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ